สวัสดีจ้า มาพบกับแนนที่บ้านยายเป๊อะอีกเช่นเคย วันนี้นะคะแนนจะมาทำเมนูง่ายๆ นั่นก็คือกิมจิค่ะ เป็นกิมจิหัวไชเท้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระจาดนี้ วันนี้แนนจะทำทั้งหมด 3 อย่างค่ะ นั่นก็คือกิมจิผักกาดขาว กิมจิหัวไชเท้า และกิมจิต้นหอมค่ะ แต่ว่าแนนจะแบ่งเป็น 3 คลิปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป แล้วก็วัตถุดิบ แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันด้วยจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกิมจิหัวไชเท้ากันก่อนเลยจ้า เราจะหั่นเป็นลักษณะลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ใส่เกลือไปหน่อยนึงค่ะ ให้พอเขานิ่มๆ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากัน ใส่เกลือไปอีกนิดนึง เราใส่แครอทไปแค่พอให้เขามีสีสวยเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้1ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนการต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขิงแอปเปิลที่เราหั่นชิ้นไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมที่เราปอกไว้ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นค่ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยค่ะ ให้แค่พอปั่นง่ายๆพอค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เราจะใส่พริกเกาหลีไป2ช้อนพูนๆเลยค่ะ แล้วก็ที่เราปั่นแอปเปิล ขิงแล้วก็กระเทียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ไปเลยกะกะเอาละกันเนาะ เพราะว่าแนนก็กะเอาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการชิม แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ เราใส่น้ำปลาไป2ช้อน แล้วก็แนนจะตักกะปิเข้าไปหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีกุ้งดองก็สามารถใช้กุ้งดองได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ใส่กุ้งดองแหละ แต่ว่าบ้านเราไม่มีกุ้งดองก็เลยใส่กะปิไป ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวแนนจะใส่เข้าไป ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำส้มสายชูเข้าไปนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแอปเปิลนะคะ เป็น apple cider แล้วก็ชิมให้รสชาติออก หวานเค็มเผ็ดนิดๆ ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำส้มสายชูก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวความเปรี้ยวเขาก็จะมาเอง ชิมนิดนึง โอเคแล้วค่ะ เพราะหัวไชเท้าเมื่อสักครู่นี้เราก็นำไป คลุกเกลือไว้บ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำ เห็นไหมคะ เขาจะมีน้ำละ เดี๋ยวเอาน้ำออกนะคะ มันมีน้ำอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวแนนจะไม่เอาน้ำ แนนจะเลือกเอาเฉพาะเนื้อเขา เพื่อนๆลองชิมที่หัวไชเท้าหรือแครอทดูนะคะว่า เค็มเกินไปไหม ถ้าเกิดเค็มเกินไปก็นำไปล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เค็มจนเกินไปเนี่ย เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลย แล้วก็นำน้ำซอสที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอชิมอีกสักรอบนึง ว่ารสชาติพอดีแล้วหรือยัง ได้อยู่ได้อยู่อร่อย เนี่ยเพียงเท่านี้ก็สามารถเสิร์ฟทานคู่กับเนื้อได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเปรี้ยวๆก็เก็บเอาไว้สักวันสองวันเนาะ เอาไว้ข้างนอกสักวันหนึ่งแล้วก็ลองชิมดูว่าเขาเปรี้ยวแล้วหรือยังเปรี้ยวพอใจไหม ถ้าเกิดเปรี้ยวไม่พอใจก็เอาไว้อีก ถ้าเกิดเปรี้ยวพอใจแค่ไหนก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะ เดี๋ยวแนนขอเพิ่มความสวยงามนิดนึงค่ะ ใส่งาขาวคั่วไปได้เลย เวลาเราจะเสิร์ฟเนี่ยเราก็มาใส่งาขาวคั่วอีกรอบหนึ่งได้นะ วิธีการเก็บกิมจิที่ถูกต้องนะคะ เราก็นำถุงร้อนค่ะมา คลุมเอาไว้ด้านหน้าเพื่อที่จะไม่ให้เขา แห้งนะคะ หน้าจะได้ไม่แห้งเนาะ ไม่ให้เขาโดนอากาศ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำกิมจิแช่ตู้เย็น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากทานเมื่อไหร่ก็นำออกมาทานได้เลยค่ะ โรยงาอีกนิด เติมหอมอีกหน่อยเพื่อความสวยงาม เพียงเท่านี้ก็พร้อมทานกับเนื้อย่างแล้วค่ะ กิมจิของเรา เป็นยังไงคะ น่าทานใช่ไหมล่ะ?